ปลาขึ้นหมายถึงการอพยพย้ายถิ่นเพื่อวางไข่ของฝูงปลาในช่วงต้นฤดูฝนนะครับซึ่งถือว่าเป็นฤดูแห่งความหวังในการหาปลาของชาวประมงก็ว่าได้วันนี้คุณคำปิ่นอักษรนักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานีจะพาไปพูดคุยกับคนหาปลาในแม่น้ำโขงทั้งที่ฝั่งไทยและฝั่งลาวครับ
แม้ว่าการหาปลาของไทบ้านอยู่นี่สิยังคงใช้เครื่องมือประมงพื้นบ้านเป็นหลัก มีทั้งใช้มอง จิบ และหลี่ แต่พอฮอดฤดูกาลแห่งปลาที่กำลังสิมาฮอดนั้น อยู่บ้านดอนคอนเมืองโขงในลาวใต้ ผู้คนต่างก็กำลังคึกคัก เพราะว่าตาข่ายมองดักปลาของแต่ละเรือนได้เฮ็ดหน้าที่อย่างเต็มกำลัง และก็มีปลาติดมาจำนวนหลายคัก จนต้องระดมคนในเรือนมาลงแรงปลดปลา ก่อนนำไปแปรรูปแล้วก็ส่งขายในเมืองต่างๆ ซึ่งปลาที่จับได้แต่ละชนิดก็สิมีราคาแตกต่างกันออกไป
ปลาเครื่องกันแม่นเป็นปลาซ้ำโลหนึ่งโลครึ่งนี่ก็แม่นบ่แพงโลหนึ่งสามสิบปลายพัน คันแม่นสามโลขึ้นไปแพงเลยเว้ย หกสิบปลายพัน
ปลาเคิ่งน่ะ
อืมปลาเครื่องปลานางปลาสังหวแพงเบิด ปลาแหลก ปลาแหลกปลาไข่ก็เฮ็ดปลาเค็ม
เอาไปขายใส่ค่ะบัดนี้
ไปขายปากเสเขามาซื้ออายุกันนี่แล้วมันเขาส่งปากเส ส่งแต่อัตตปอกตะปือเสกอกเสกของ ไปลง
ในช่วงต้นฤดูฝนแบบนี้ อยู่ประเทศลาวในเขตใต้แก่งหลี่ผีลงไป จะเป็นช่วงที่หาปลาได้หลาย เพราะว่าปลาน้อยน้อยคือจั่งปลาสร้อยสิเริ่มอพยพขึ้นไปวางไข่อยู่แม่น้ำโขงตอนบน หรือว่าตามแม่น้ำสาขาต่างๆ ซึ่งเมื่อปลาน้อยเริ่มขึ้นไปวางไข่ ปลาใหญ่ซุมอื่นอื่นก็ตามมานำ บ่ว่าสิเป็นปลาเคิง ปลาขบ ปลานาง และก็อื่นอื่นอีกหลายชนิด แต่เมื่อเรากลับมาเบิ่งอยู่บ้านเราที่บ้านตามุย อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี เรากลับพบว่า ปลาที่กำลังขึ้นในลาวนั้นยังเดินทางมาบ่ฮอดแม่น้ำโขงในเขตประเทศไทย สิมีแหน่ก็แต่ปลาข้างวังที่ยังสามารถหว่านแห แล้วก็พลัดหลงมาติดตาข่ายเท่านั้น
สองร้อยกว่านะคะ โอ้ยเดือนหนึ่งจึงเทื่อหนึ่ง <laughs> ว้ายผมได้ดูจังสีมันก็ไข่แน่นอน
บ่
ปลาคบปลา นางปลาสงงัว ปลาอีตู
แต่ว่าบ่ค่อยได้ดุ
บ่ค่อยได้ดู สิบมือเบื่อตัวหนึ่ง ว้าว <laughs> ได้กินอย่างไร
แล้วได้มาตัวนี้สิขายหรือกินคะ
ขายบ่มีเงินซื้อน้ำมันนะคะ <laughs>
เชื่อว่าเราน่าสิยังเห็นความคึกคักในหมู่ชาวประมงที่อยู่ลาวใต้ แล้วก็ความหวังของชาวประมงในไทย ที่รอท่าการเดินทางของปลานานาชนิด หากสายน้ำที่กว้างใหญ่คือจั่งแม่น้ำโขงยังคงไหลอย่างอิสระ ปลาจำนวนหลายก็น่าสิกระจายไปฮอดผู้คนในพื้นที่ต่างๆได้ในอีกบ่กี่มื้อ ขอขอบคุณภาพและเรื่องเล่า จากคุณคำปิ่นอักษร นักข่าวพลเมืองจังหวัดอุบลราชธานี